ป้าวันเกิดหนูทำไมไม่เห็นมีเค้กเลยอ่ะ
โอ้ยป้าลืมมาลูก อืมป้าขอโทษ เฮ้ย
อะไรเอ่ย
เค้กแน่ๆเลย
เหรอ ถุงพลาสติก
ใช่หรือเปล่า
ถุงพลาสติก
ไหนคะดูแน่
พูดเพราะที่ลูก
นั่นไงว่าแล้ว
เอาไว้ร้องเพลงเลยค่ะ
ทำไงก่อน
Happy birthday to
Summer day to you
you, oh what hey happy birthday to you, oh what hey happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
to you อื
ทำไงก่อนทำไงก่อนป้าเกมซื้อให้น่ะ
ม
ทางงู้นดิ
เออ
เออเออ คุณสุนตีนเออเออ
เปิดเด้
อ่าเปิดเลยแม่หมวยเปิดให้อ่ะคิวแม่หมวย
เอาเลือก ไอ้ไม่ไม่เป่าเทียนกันนะจุดเทียนเป่าทีเนี้ย
อ่ะอีหมวยเปิดให้ลูก
แต่ไม่มี
มีที่ลูกป้าป้าป้า
มึงอะ อืม
ไอติมอะไร
อ่า
เขียน ป้าเกมเขียนไว้ว่าอะไรเนี่ย
ผมไม่ได้กินนะไม่ได้ไม่ได้นั่นนะ
ไม่ว่าปักตรงครีมไหม
เทียนมันปักไม่ได้
เอ้ย
ครีมดีกว่าเนาะ
ต้องปักตรงครีม
วิธีการทำให้เทียนอ่าเค้กละลายคือต้องต้องแตะน้ำลายก่อน
เออเอาโคปักเองเอาโค
ตั้งแต่น้ำลายมันจะได้ติด
เฮ้ยกี่กี่กี่แท่งอะ
เดี๋ยว
กี่เล่มมาเทียนอะ
สีขาวๆสิลูกเออ เออ
เก่งมา
อืม
ก
Day
เอาลองด้วย
เออร้องไปด้วย
อ่ะร้องไป
ลองไปด้วย
Happy birthday
Summer day to you โอโอ
Why you hey yo happy birthday to you Why you hey bo happy birthday happy birthday yo
เย
หนูรู้
yo
หนูรู้ว่าวันเกิดใครกันแน่นะวันเกิดหนูรู้ว่าวันเกิดป้าเกมกันแน่นะ
อ่ะ
อ้าวก็ป้าเกมซื้อให้ไง ไอ้นี่นี่ขี้บ่นจังวะ
ติดเชื้อไป
เออมึงติดเชื้อใครมาในขี้บ่นอะ
มันตายยังพ่อตัวนั้นอ่ะ
อื
อ้าว
เอาเป่าเทียน
ม
อ้าวแต่ไม่มีไฟอ่ะ
<laughs> ลุงอ่ะ
เป่าลมเอา ซ้อมไว้เออเป่าลม
โคตรเหม็นเลย
อธิษฐาน
ทำใหม่อีกทีดิเป่าดิ
มันโคตรเหม็นเลยหรือแปรงฟัน
ลืมแปรงฟัน